ก่อนไปชมคลิปกันอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งและกดไลค์ให้เราด้วยนะครับ หงส์เกือบฟูลทีม 3แข้งหงส์สลัดเดี้ยงคืนทัพลิเวอร์พูลกระทุ้งลีดยูไนเต็ด 3แข้งสำคัญของลิเวอร์พูลสลัดอาการบาดเจ็บกลับมาฝึกซ้อมที่สนามเมลวูดได้แล้วคาดมีลุ้นลงสนามฟัดกับลีดยูไนเต็ดในนัดเปิดฤดูกาล ลิเวอร์พูลทีมยักษ์ใหญ่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้รับข่าวดีเมื่อจอร์แดนแฮนเดอร์สันกองกลางกัปตันทีมโจเอลมาติปเซนเตอร์แบ็กและดิวอกโอริกี้ดาวยิงผิวสีกลับมาลงสนามร่วมซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วก่อนที่จะทำศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเปิดฉากฟาดแข้งในอีกไม่ถึง2สัปดาห์ข้างหน้านี้ ก่อนหน้านี้จอร์แดนแฮนเดอร์สันและโจเอลมาติปนั้นมีอาการบาดเจ็บมาจากช่วงปลายฤดูกาลที่ผ่านมาส่วนทางดีวอกโอริกี้และเซอร์ดันชากิลี่มีปัญหาอาการบาดเจ็บเล็กน้อยระหว่างการเดินทางไปเข้าแคมป์เก็บตัวในประเทศออสเตรียพร้อมกับเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆในช่วงปรีซีซั่น อย่างไรก็ตามล่าสุดจอร์แดนแฮนเดอร์สันโจเอลมาติปและดีวอกโอริกี้สามารถกลับมาลงซ้อมในสนามเมลวูดได้แล้วเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาหลังจากที่ฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บเป็นที่เรียบร้อย นอกจากนี้เซอร์ดันชากิลี่เพลย์เมเกอร์ชาวสวิตเซอร์แลนด์ก็สามารถลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วด้วยเช่นกัน โดยตามรายงานข่าวล่าสุดได้เปิดเผยถึงสภาพความฟิตของนักเตะทั้ง4รายว่ามีความเป็นไปได้ที่จะกลับมาฟิตทันเกมเปิดสนามที่ลิเวอร์พูลจะต้องเจอกับทีมน้องใหม่อย่างลีดยูไนเต็ดที่สนามแอนฟิลด์ในนัดเปิดฤดูกาล 2020-2021 นี้ นอกจากนี้เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์และแฮร์รี่ วิลสันที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บจนพลาดการไปเก็บตัวที่ประเทศออสเตรียก็พร้อมจะลงเล่นในเกมนัดแรกนี้เช่นกันหลังจากที่พวกเขาเดินทางไปรายงานตัวกับทีมชาติเพื่อทำศึกยูฟ่าเนชั่นลีกในช่วงสัปดาห์นี้เรียบร้อยแล้ว 4 แข้งหงส์พาเหรดติดนอมินีทีมยอดเยี่ยมแห่งปีของ PFA สมาคมนักเตะอาชีพอังกฤษหรือ PFA เปิดเผยแคนดิเดตรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปี 2020 และนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปี 2020 ออกมาแล้ว โดยมีแข้งจากลิเวอร์พูลถึง 4 ราย เป็นแคนดิเดตจากทั้งหมด 6 คน เว็บไซต์อย่างเป็นทางการเปิดเผยรายชื่อผู้ที่ถูกเสนอให้อยู่ในข่ายรับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำฤดูกาล 2019-2020 ออกมาทั้งสิ้น 6 คน ได้แก่ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ เวอร์จิล ฟานไดค์ จอร์แดน แฮนเดอร์สัน ซาดิโอ มาเน่ โดย 4 รายนี้มาจากลิเวอร์พูล ส่วนเควิน เดอบรอยน์กับราฮิม สเตอร์ลิง คือ 2 ตัวแทนจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ โดยรูปแบบการให้คะแนนนั้น คือเพื่อนร่วมอาชีพจะเป็นผู้ส่งผลโหวต โดยนักเตะทีมเดียวกันจะไม่สามารถใช้เสียงของตัวเองมอบให้กับทีมเมทได้ ด้านผู้รับรางวัลนี้ 2 ปีหลังสุด คือนักเตะของหงส์แดงลิเวอร์พูลทั้งสิ้น ได้แก่เวอร์จิล ฟานไดค์ในปี 2019 และโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ในปี 2018 มาดูกันที่รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมดาวรุ่งแห่งปี ที่มอบให้กับผู้เล่นที่มีอายุไม่เกิน 23 ปี นับจากวันที่รายชื่อขึ้นทะเบียนก่อนเปิดฤดูกาล โดยผู้ที่อยู่ในแคนดิเดตนั้นได้แก่เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์จากลิเวอร์พูล แทมมี่ อับราฮัม และเมสัน เมาท์จากเชลซี เมสัน กรีนวูด มาคัส แรดฟอร์ดจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และบูกาโย ซาก้าจากอาร์เซนอล โดยสำหรับผู้ที่รับรางวัลนี้ใน 2 ปีหลังสุด คือนักเตะของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ ได้แก่ราฮิม สเตอร์ลิงในปี 2019 และลีรอย ซาเน่ในปี 2018 โดยการประกาศรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของ PFA นั้น จะมีการประกาศในวันอังคารที่ 8 กันยายนนี้ ตอบชัดๆเลย ไวนาดุมเคลียร์แล้วประเด็นมีข่าวกับบาร์เซโลนา หลังจากที่ปล่อยให้แฟนบอลคาดเดากันมานาน ล่าสุดจอร์จินิโย ไวนาดุม มิดฟิลด์ตัวเก่งของลิเวอร์พูลนั้น ได้ออกมาตอบแบบเคลียร์ๆแล้ว หลังมีข่าวว่าเจ้าตัวเตรียมจะย้ายไปซบบาร์เซโลนา จอร์จินิโย ไวนาดุม กองกลางชาวดัตช์ของลิเวอร์พูล สโมสรแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ ยืนยันว่าข่าวนี้เป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้น สำหรับกระแสข่าวที่ว่าตัวเขาได้ตอบตกลงที่จะย้ายไปร่วมทีมบาร์เซโลนา สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกลาลิก้าสเปนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ปัจจุบันนั้นไวนาดุมเหลือสัญญาค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ถึงแค่ช่วงซัมเมอร์ปีหน้า และเมื่อเร็วๆนี้มีกระแสข่าวจากประเทศสเปนที่ว่าเจ้าตัวได้ตกลงสัญญาส่วนตัวกับบาร์เซโลนาได้เรียบร้อยแล้ว แต่ทว่าล่าสุด ดาวเตะทีมชาติฮอลแลนด์ในวัย 29 ปีรายนี้ ได้ออกมาปฏิเสธข่าวดังกล่าวเรียบร้อย ข่าวนี้มันเป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้น ตอนนี้ผมไม่สามารถพูดอะไรได้มากนัก ไวนาดุมตอบนักข่าวหลังถูกถามถึงเรื่องที่ว่ากำลังจะย้ายไปที่บาร์เซโลนา ทั้งนี้สำหรับจอร์จินิโย ไวนาดุมนั้น ถูกมองว่าเป็นนักเตะเป้าหมายหลักที่โรนัลด์ คูมัน เฮดโค้ชคนใหม่ของเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนานั้น อยากจะได้ตัวมาร่วมทัพเป็นอย่างมาก เพื่อสร้างทีมใหม่ขึ้นตามแบบฉบับของตนเอง แฟนหงส์ต้องลุ้นกันต่อ เตียโก้แย้มพร้อมที่จะอยู่บาเยิร์นต่อไป เตียโก้ อัลกันตาล่ากองกลางของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกแย้มว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยที่จะอยู่กับทีมต่อไปอีกหนึ่งฤดูกาล พร้อมบอกว่าต้องรอดูกันว่าหลังจบเกมกับทีมชาติยูเครนไปแล้วนั้นข่าวนี้จะมีความคืบหน้ายังไง เตียโก้ อัลกันตาล่า มิดฟิลด์ของบาเยิร์นมิวนิกสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งวงการบุนเดสลีกาเยอรมนีออกมาบอกเป็นในว่าตนเองนั้นพร้อมที่จะอยู่กับทีมเสือใต้ต่อไปด้วยการบอกว่าเสือใต้นั้นเป็นเหมือนกับบ้านของตน เตียโก้ตกเป็นข่าวเกี่ยวกับการย้ายทีมอย่างหนักตลอดช่วงที่ผ่านมาหลังจากที่ตัวเขาต้องการหาประสบการณ์ใหม่ๆภายหลังอยู่กับทีมเสือใต้มาตั้งแต่ปี 2013 ซึ่งหลายคนของบาเยิร์นมิวนิกอย่างเช่นฮันซีฟริกเทรนเนอร์ของทีมและคาร์ลไฮรูเมนิเก้ประธานคนดังก็ออกมายอมรับโดยตลอดว่าคงจะต้องเสียดาวเตะทีมชาติสเปนออกไปในฤดูกาลนี้อย่างแน่นอน สำหรับทีมที่ถูกมองว่าเป็นเต็งหนึ่งที่จะได้ตัวเตียโก้ไปร่วมทัพนั้นได้แก่หงส์แดงลิเวอร์พูลทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ และที่ผ่านมาก็มีข่าวลือว่าลิเวอร์พูลนั้นได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับแข้งวัย 29 ปีได้เรียบร้อยแล้วเหลือเพียงแค่เคลียร์เรื่องค่าตัวกับบาเยิร์นมิวนิกให้ได้ทั้งนั้น แต่จนถึงตอนนี้ทั้งสองทีมก็ยังคงหาข้อสรุปในเรื่องนั้นกันไม่ได้ ทั้งนี้หลังจบเกมยูฟ่าเนชั่นลีกกลุ่ม A นัดที่ 4 ที่ทีมชาติสเปนบุกไปเสมอกับทีมชาติเยอรมนี1-1 เตียโก้ก็ถูกถามถึงเรื่องของอนาคตของตนเอง ซึ่งเจ้าตัวก็ได้ให้คำตอบเอาไว้ว่า ตอนนี้ผมคิดถึงเฉพาะเกมกับทีมชาติยูเครนในวันที่ 6 กันยายนนี้เท่านั้น หลังจากนั้นเราจะมารอดูกันว่ามันจะเป็นยังไง บาเยิร์นมิวนิกเป็นบ้านของผมและตัวผมก็มีความสุขที่ได้อยู่ที่นั่น เตียโก้ อัลกันตาล่ากองกลางเนื้อหอมชาวสเปนให้สัมภาษณ์ ไวนาดุมหรือเตียโก้ตำนานหงส์ฟันธงลิเวอร์พูลควรจะเลือกใช้ใครมากกว่ากัน สตีฟ นิโคลอดีตยอดแบ็คขวาของลิเวอร์พูลระบุว่าถ้าให้เลือกว่าลิเวอร์พูลนั้นควรจะมีใครอยู่ในทีมระหว่างจอร์จินิโย ไวนาดุมหรือเตียโก้ อัลกันตาร่าแล้วนั้น ตนก็ขอเลือกไวนาดุมเพราะดาวเตะชาวดัตช์เป็นส่วนหนึ่งในแผงกองกลางของหงส์แดงที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นตลอดช่วงที่ผ่านมาอยู่แล้ว สตีฟ นิโคลตำนานแบ็คขวาของลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษแสดงความเชื่อว่าการให้จอร์จินิโย ไวนาดุมอยู่กับทีมต่อไปนั้นมันจะเป็นผลดีกับหงส์แดงมากกว่าการเอาเตียโก้ อัลกันตาร่ามิดฟิลด์ของไบเยิร์นมิวนิกมาร่วมทัพ ทีมของกุนซือเจอร์เก้นคล็อปนั้นตกเป็นข่าวกับเตียโก้อย่างหนักในช่วงที่ผ่านมาในทางกลับกันไวนาดุมก็มีข่าวเรื่องลาแอนฟิลด์อย่างต่อเนื่องหลังจากเขากำลังจะหมดสัญญากับทีมในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าและในตอนนี้ก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะมีการต่อสัญญากันเลยท่ามกลางกระแสข่าวลือที่ว่าบาร์เซโลนานั้นอยากจะได้ตัวเขาไปร่วมทัพ โดยสตีฟ นิโคกล่าวระหว่างทำหน้าที่กูรูให้กับ ESPN สื่อกีฬาระดับโลกว่า ถ้าเกิดไวนาดุมไม่ได้กระสันที่อยากจะย้ายทีมแล้วล่ะก็ ส่วนตัวแล้วผมขอเลือกเก็บไวนาดุมเอาไว้ต่อไปดีกว่า ผมไม่เข้าใจเลยว่าคุณจะเปลี่ยนไปทำไมกัน เพราะเห็นได้ชัดว่าขุมกำลังตอนนี้ก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากอยู่แล้ว ตอนนี้แดนกลางของพวกเขามีความแข็งแกร่ง ทั้งในด้านพละกำลัง การเอาบอลกลับมาครอง การผ่านบอลให้กับทั้ง3แนวรุก แผงกองกลางของพวกเขาเป็นหนึ่งในแผงกองกลางที่ดีที่สุดของทวีปยุโรปเลย บางครั้งผมก็คิดว่า การเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ทำได้ดีอยู่แล้วน่ะมันดูอันตรายเกินไปหน่อย สตีฟ นิโค กูรูชื่อดังของ ESPN ให้สัมภาษณ์ แล้วถ้าแฟนลิเวอร์พูลต้องเลือกระหว่างจอร์จินิโย ไวนาดุมและติอาโก อัลกันตาล่านั้น แฟนลิเวอร์พูลอยากจะให้ใครเป็นกองกลางของเรามากกว่ากัน อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ และถ้าหากคุณเป็นแฟนของลิเวอร์พูลและอยากจะติดตามข่าวสารของทีมและนักเตะของพวกเรา อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ ผมจะนำข่าวลิเวอร์พูลมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับฟังกันทุกวัน วันละ3รอบทั้งรอบเช้ารอบบ่ายและรอบดึกอย่างแน่นอนครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ และฝากช่วยกดกระดิ่งรวมถึงกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ นอกจากนี้คุณยังสามารถเข้าไปชมคลิปอื่นๆของเรา ที่ช่องของเรานั้นยังมีข่าวสารอีกมากมายที่น่าสนใจ คุณสามารถกดเข้าไปที่ช่องของเราเพื่อรับชมคลิปเหล่านั้นได้เลยครับ ขอบคุณครับ